สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ มาฮอดบ้านนะกับอีแม่ละคางของเขาไว้คือเก่าเนี่ยพี่น้อง ข้างของเขาไว้ก็เลยสิ เฮ็ดกินต่อเลยซะ นั่นน่ะอยากจับได้ปะนี่ สิเฮ็ดกินเพราะว่า มื้อเช้านี่เขาเฮ็ดงัวพี่น้องก็เลยให้น้องอันไปเบิ่งน้ำเขาไปเอาน้ำเขาพูดหนึ่ง แต่ว่าถามเขาเขาว่าพูดหาแสน แต่ว่าน้องอันจะเอาเบิดหาแสนจะเอาจังไดแต่ว่าบ่ทันหูบ่ได้ถามน้องอันแต่ว่าสิมาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง นี่แหละ เมื่อเท่านี้คันมาพูดหาแสนก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเพราะว่าเบิ่งเบิดเบิ่งเบิดในตู้มีเท่านี้ ก็ได้สิต้มก่อนซากระดูกมันนี่ แล้วก็สิเฮ็ดมาเฟียให้อีแม่อีแม่แล้วขัวเฟียไว้ดะ เฮ็ดดิบแน่เฮ็ดสุกแน่ นี่ สิมาเตรียมเฮ็ดเพราะว่าข้างหมอนพดแต่พี่น้องสิเอากระดูกลงก่อนนี่ นี่หมอหมอพดนะ เนี่ยมือจากบายแล้วนี่แต่ว่าบ๊อบบี้ย่างไปหน้า แม่ใช้ป่ามีเบิ่งเขาตัดเขามัดเขาผมว่าท่านมา ก็เลยอุมีมีนับเลยนี่เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งหนาคนขี่หายซะ อาจารย์ที่ใด สวัสดีจ้าสบายดีป่าดุง ให้แท้ให้ว่าเอาใส่รถมึงใหญ่พี่น้องใส่รถเพิ่นเพิ่นยังหายอยู่ก็เด้ออุมซะ เนี่ยทางโป่งนะค่ำนะ บ๊อบบี้ว่าท่านขึ้นมาสำนักเอาสีนลงหมอนี่ เอาสีนลงหมอนี่หมอเขากับท่านในสุกงานสุกขนาดเอาเบิ่งน้ำตาพี่น้องเบิ่งน้ำตาคนขี่ไห้ บ่จักน้ำตาบ่จักเถื่อนี่อาบน้ำแล้วได้นี่ มาให้แม่อุ้มอีกแม่บ่ทันอาบน้ำนี่นางเอ้ย ข่อยบ่ทันอาบน้ำมาอุ้มจะอีกแล้วจะอาบน้ำเลยแล้วดุ เอาเอาเอาอีดาอยากกินติบ่ แนมสติบ่ ฮะ แนมสติบ่ดุ ไอ้นี่ก็ไปเดี๋ยวบ่มากก็ไปปึบโดดนี่เอาเอาติอ่ะเอาเอาติจ้ะเอา จะเอาเบิ่ง จะเอาเบิ่งเอาจ้าปลาดุงก่อนจ้า อีดาขี้ให้โอ้หน้าผากกับหัวแห่งคือพ่อใหญ่คัก แห่งคือพ่อใหญ่คักเอ้ย ไม่แน่กูอยากเอานี่ใส่หมอก็กระไห้ควัดควัดอยู่นี่
ไหน เอาตัวไหน ใส่ให้
เอามานี่ ผู้มันเห็นมึงซะมันเห็นอีหยังผู้ไปไปอยู่กันแขนข้อกันอยู่เด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
เออพี่ดึก
ถูกกระดงบ่ได้
หมอพดเลยพี่น้องสิเอาในห้องใส่หมอพดเฮิงเตอเลยแหละแต่ว่าข้าอุ้มนี่มีอยู่นี่ มาพูดหาแสนคือไดน้อยเดียวเนาะ
เรื่องนี้บ่สิใช้นะวะ
เออเห็นเมื่อเท่านี้นะแต่ว่าจักจังไรบทจักคือกันอืม เพื่อสิเปื่อย เฮิงเติบไหมนี่
อันนี้เป็นกล้วยแต่ว่า
นี่บริซับกระดูกซ้ำต้มเบิดกระดูกนี่ซะ อืมสองกระดูกตบลงไป ปอดลงไป กระดูกคางตัวนี้
อายุใครเว้ยอายุใครเว้ย
อืม ใส่มันก็ลงไปเลยเบิดนี่ ทอดเลยเนาะต้มสองตอนเนาะ
โรคกระดูกมันบอก
อืมกระดูกสองตอนมันโค้งมันใหญ่ได้บริตัด ตัดอย่างไรตัวนี้ก็ไปต้มอีกขนาดซะยังโค้งสองอัน ตับนี่จะใบก้อย ม้ามนี่ก็ต้มซะ อืม ม้ามก็ต้ม หัวใจนี่ก็ต้มซะนะแม่
อาบน้ำให้เรียบร้อยพี่น้องลูกสาว
นี่ เตรียมเห็ดมากินแดงก่อนเด้อตัวนี้นี่ แล้วก็เดือดก็สิต้มใส่ถุงยางเด้อเดือดนี่ แล้วก็นี่ เลือดคั่นไหมว่าแม่เด้อใส่เลย ใส่รสเนาะ เขาก็คือจังแข็งแข็งปีนขึ้นมากก็เลยปีนต้องกลับขึ้นอีก เตรียมเห็ดกินกันเด้อพี่น้องเห็ดกินแดงมาเพียมื้อนี้ มาเพียเพราะว่าเขาเห็ดงัวมื้อนี้ก็เด้อ ให้น้องอันไปเอาน้ำ
หาแสนหน่อยเดียวเถอะวะ
เตรียมเห็ดกิน
ใช้ไปขายให้เขาแบ่งให้เขา
โอ้จะแบ่งเอาครึ่งหนึงว่าแม่
อืมมันอันซื้อยังบุกกระดักกระดอ
โอ้พูดก็คืออยู่ค่ะไม่มีคนเอาก็เอานะแต่ว่าสั่งเข้าไปอย่ามามีคนเอาก็เด้อ
สองแสนห้าแสดงมา
แสดงว่าอีเมพูดหนึ่งมาแบ่งกันคนละครึ่งนะแม่เนาะ
อืมแบ่งก็อีเพชร
เออ
โอ้แบ่งก็เหมือนแค่
พูดหนึ่งแบ่งกับเพื่อนเมสนุกหน่อยเพื่อนเจ้าเพ่งนี่แบ่งกันเฉพาะเขาว่ามันคือซัมนี่ขึ้นมา
ได้
คือเราแบ่งไอ้เวียงค่ะนะ
กินบาทเดียวผัดกินบ่เบิดผัดไหวหึง
เออก็ถือว่าพอซื้ออยู่ได้สองแสนหา
อืมสองแสนห้าพอซื้อคิดว่าหาแสนพอหา
พอซื้ออยู่คือคือว่าหาแสนนี่สิบ่พอซื้อขึ้นบ้านะแต่แต่
บางอันมันก็ปิ้งกินต้นนึง
แสดงว่าพูดหนึ่งค่ะเขาเฮ็ดพูดหาแสนหรือว่าเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
มันนี่ก็มาปั่นก็ประมาณพูละ
แปดร้อยนะ
พูละสามร้อยกว่า
อืม
พูละสามร้อยสี่ร้อยซะ พูละสี่ร้อยกว่าบาท
สดเองเนาะหัวบ้านถ้ามันบ่ได้กินหัวอาหารมันก็
กะสินใหม่สินสด สิเตรียมเห็ดกันเด้อพี่น้องเตรียมเห็ดกินเนี่ยช่วยเขาช่วยน้ำแล้วก็สิเห็ดกินเลย ซอยสิพี่น้องสิเฮ็ดมาเพีย ใช่ปะเขาเห็ดดิบแต่ว่าใครอยากกินดิบเขาก็แบ่งเนาะ
อืมใช่
แล้วก็แบ่งขัวน้ำ แต่ว่าดิบมันแสบพี่น้อง ตัวนี้เครื่องในมันค่อยขูดค่อยลวกไป มื้อนี้สิเฮ็ด อิหยังวะ สิปรุงให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนว่าเฮ็ดกินอาหาร เอฟ ซี ว่า เบิ่งวิธีปรุงใส่หยังแหน่หั้นนะ เฮ็ดซุปผัก
บ่แบบเดียวกันบ่
แล้วแต่เฮามักอาหารค่ะเนาะ
อืม
ของกินหันบ่ได้เฮ็ดยากเพราะว่า มันแบบ แล้วแต่คนมักมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยบางคนก็นี่คือคือมาเพียบางคนบ่ใส่ปลาแดกก็ได้ บางคนบ่กินปลาแดกก็ ใส่น้ำปลาอือบ่ต้องใส่ปลาแดกมันก็แล้วแต่มันใช่ป่ะใส่ปลาแดกบ่ได้เด้อจังสิบ่แม่นนะ
ใส่น้ำปลา
บ่ใส่ปลาแดกก็ใส่น้ำปลาแทนก็ได้พี่น้องผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ได้ ชุบผักคือกันผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ บ่ใส่ก็ใส่น้ำปลา
จะเห็นนะว่าเสือกงเห็ด
ชุบผักชุบเฮ็ดค่ะ
เออ
เห็นอยู่
ใส่งาเครื่องคุกแล้วเห็น
ใส่ได้ก็แซ่บนะก็ได้ มื้ออื่นจังหันแน่สิเฮ็ดเพื่อจังหันที่พาหูหูจังหันอีแม่ว่าจังหัน ซี้นงามงามมันซี้นสดเนาะ
อืม
ซี้นใหม่ๆสดๆ
แล้วก็บ้านเฮาเลี้ยงด้วยหญ้าเนาะ
แม่นบ่ได้เลี้ยงห้วยอาหารหั่นนะ
เออ
มันก็เลยซี้นแบบว่า
หอมจักหอมจังได๋สิบ้านเฮาหอมเป็นตาอยาก
แซ่บต่างกันกับซี้นอยู่ไทยเด้อ
อยู่ไทยหัวอาหาร
ซี้นอยู่ไทยมันบ่แซ่บมันแบบงัวเขางัวใหญ่บ่เคยงัวพันธุ์งัวหยัง บ้านเอิ้นงัวลาดได้นี่งัวแจ้งัวลาดงัวกระโดน
นี่นี่บ่
อืมงัวน้อยงัวกระโดนประมาณนี้คนไทยเขาเอิ้นงัวกระโดนบ้านเฮา งัวน้อยมันบ่มันบ่มีข้าวคืองัวใหญ่กว่าฮะงัวพันธุ์งัวหยังเขา
อืม
เขางัวพันธุ์เนื้อพันธุ์พันธุ์ซี้นพันธุ์หยัง
หอมข่อยข่อยอยู่ไทยพวกเขาไปบ่อนเขาขายเนื้อ บ่มีกลิ่นอิหยังพอดีแบบอันนี้จะซอยอยู่นี่ยังมีกลิ่นหอม
เนาะ
อืม
แต่บางคนเพิ่นก็กินดิบเด้อพี่น้องแล้วแต่คนมักหั่นแหละ บ่ปีก็สิกินดิบคือกันนั่น
กินนี้เพิ่นยังสิไปหาผักกระโดนอยู่
ผักอีแม่เก็บมาแต่บ่ได้อย่างเนาะ
บ่มีผักกระโดน
มื้อ มื้อผักหลายค่ะบ่มีของกินนะพี่น้อง
แม่น
มื้อบ่มีผักมีแนวกิน
นิวระวังน้องล้ม
ซอยแล้วก็สิจังเตรียมปรุงเด้อพี่น้อง ซอยก่อนเพื่อสิแล้วได้ซอยนี่หลายเติบเตรียมปรุงเด้อพี่น้อง สิใส่เพียเด้อ
หรือจ้อยบ่แม่นมักอันน่ะไหมบ่
ว่าขอพริกก่อน
แน่ตัด
ขั้นตอนแรกมันเฮาสิใส่เพียก่อนเฮาหมักเพียก่อน
บ่บ่ใส่ช่องพริกช่องผัดดอก
ของธรรมดาจะใส่ได้ที่อันขม
หนาเพียอันสิขมเนาะแม่ใส่ได้ทั้งแซ่บ
บีผู้นอกขม
อืม
ต้มเลยเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ต้มสุกเด้อนี่ เพียหรือว่าขี้อ่อนมันให้พี่น้อง บอกง่ายๆก็คือ เพียตัวมันอ่อน ตัวมันแก่ก็ต้มใส่เอิ่มปุ๊บนะ เพราะจะซ้ำ
พอบ่
อืมแต่ว่าเอาไปเฮ็ดเจียวเนาะ เจียวเพีย อืมตัวนี้เอาไปเจียวเพีย
โอ้ยให้มันใหม่ๆโลด เป็น
เฮาก็สิ มักเพียก่อนเฮาสิซาวซาวมาไกลๆเด้อ ซาวให้เพียมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันเฮาก็สิใส่เครื่องปรุงบัดนี้
ใส่เครื่องปรุงด้วยบ่ได้บ่
ซาวมันก่อน แล้วก็ เอาใส่ข่าบัดนี้นี่คือข่าสับบางคนเขาก็บ่มักสับใส่เป็นตอนข่าสับ ข่าอ่อนจังแซ่บ ใส่ข่าอ่อน ใส่เพียเพียบ่อยากได้แล้วนี่
เอาใส่อีกสิ
สิใส่มันเบิดเนาะ มันบ่ใส่เพียเข้าไปมันก็แข็งซะเงาแล้วมันแข็งแข็ง
เดี๋ยวจะใส่ข้าวมันจะแข็ง
แนวมันนี่เนาะ
อืม
บ๊อบมันลายแตกได้
เดี๋ยวสิเนื้อข่อย
ใส่มันเบิดซะเพียน เอาไปลวกใส่น้ำต้มจักหน่อย ตัวเฮาลวกบ่เบิด ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง อาหารนี่ ไว้มักจังไดก็เฮ็ดจังซั่นโลด
ก็ออกในเรื่องในบ่วง
ไปลวกน้ำต้มเฮ็ดแจ่วตัวน่ะ อืม แกงซองงามเขาใส่ข่าได้แต่ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ข่าเพิ่นบ่มักใส่ข่า
จงมาจังหันนำบ่
จงจังหันหันสิบ่ใส่หอมก่อน
อืม
เฮาปรุงหยังเรียบร้อยเฮาก็แบ่งจังหัน เฮาอยากไปคั่วก็ได้มื้ออื่นหั้นนะ
ขัวเอา
อืม แบ่งจังหันเฮาก็สิคั่วเอา เด้อใส่ปลาแดก
ปลาแดกก็ซื้อมาเหมือนบ้านนี่เนาะ
อืมใส่ปลาแดก กระปรุงกะเอาเถอะพี่น้องบ่า เฮาใส่ปริมาณส่ำใดหั้นนะจังสิเค็มบ่เค็มเฮาก็ปะกะเอา
มักแนวใด พอแล้ว
น้ำปลา เฮาใส่ปลาแดกได้เฮาก็ใส่น้ำปลาบ่ได้เนี่ย
เก็บมาจากไอ้จอย
อ่าบ่เค็มดอก
มาแต่บ่ใส่นะ
แป้งนัว แป้งนัวนี่ก็นี่ประมาณครึ่งช้อนชา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วแต่มัก อืมข้าวคั่ว พริกป่นบัดนี้ นี่เด้อเฮ็ดตามนี่เด้อพี่น้องพริกป่นนี่บ่เอาเผ็ดปานใด
แล้วก็ พอแล้วกัดเอากัดเอากัดเอา
มักเผ็ดบ่ นี่
อันบ่อยู่เนาะมัน
พริกป่น
อัน
คนบัดนี้
อันไปปากเซ่พี่น้องเอ้ย
คนเข้ากัน นี่แล้วเรียบร้อยเสร็จสิ้นว่าบีซิมได้
อย่างน้อยก็ใส่ฟักแหน่ฮะ
แต่ก็ยุบพักกำลัง เอาเมื่อยุบพัก พักอีแม่ก็เก็บมาเรียบร้อยมื้อนี้บ่มีผักหลาย กินก้อยบ่มีผักหลาย เอาซีมเขาก็เด้อคนอีกก็มาหนึ่ง
พี่น้องไปเตรียมพักนั่งเดิม
เบิ่งสิเตรียมให้เอา เอา
เอาตับเด้อ
ตับตับบานเนาะ
อืม
ตับบาน
อืมเห็นว่าบ่มันสิตับตวนนะเฮ้ย
อืม เดี๋ยวว่าบีซีม อืมเบิ่งหน้าตาอืมแซ่บบ่
อืม
นัวเข้มจาง
เอาให้ไปแล้วก็ได้ ให้อะไรก็ได้
เบิ่งสิซิมเองพี่น้อง
ให้ไปแล้วก็ได้ให้น้ำปลาก็ได้
ซิมก่อน
ให้น้ำปลาหั่น
ก็เดี๋ยว
คอยมากินคืออีพ่อ พัฒนาพี่น้อง แล้วพาไปกินตั้งแต่ยังน้อยๆไปสอนกับเราเป็นแล้วก็พากินกิน
น้ำปลาจักหน่อย พอเนาะ
อืม
บีใส่บ่
บ่แล้วแต่
อยากจะบ่มักขม
จากแบ่งออก
บ่ได้ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้มันบ่ได้ใส่บักนาว
ต้องใส่เพียได้ คันใส่เพียแล้วต้องใส่บักนาวคันใส่บักนาวบ่ได้ใส่เพีย คือก้อยเพียแต่บ่ได้ก้อยบักนาว
อันนั้นดาบเขาเอิ้น
อืม
อันนี้
ก้อยเขาก็ใส่ สิแบ่งจังหันก่อนจังสิเอาหอมใส่
เม็ดถ้วย ถ้วยน้อยใส่ข่านี่นะ
เออเนาะ ลืมไปว่าตัวใส่ข่าตรงนี้ แบ่งจังหันคันเฮาบ่อันนี้เฮากะ เฮ็ดจังซี่ดิบไปโดดก็ได้คนเพิ่นก็มัก บางทีเฮาก็คั่วก็ได้ เฮาบ่ใส่หอมมันจังบ่บูด มันตัวนี้ใส่หอมโรยไป อืม หอมโรยหน้า
เพื่อนเฮากินข้าวเด้อกว่าหมู่เนาะ
อืม
ใส่เบิดบ่เป็นหยัง
ไม่โหยมันดิ เอาเบิ่งหน้าตาเบิ่ง เรียบร้อยพี่น้องต้มก็แล้วแหละ
ขัวบ่
อืมสิแบ่งขัวน้ำแบ่งอันไหนน้ำ
อืม น่ากินน่าแซ่บ
ขัวบ่ต้องใส่หอมนะเฮาเสีย
อืม เตรียมผ้าขาวผ้าหนามก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
หน้าตามื้ออื่นจังโหยหน้าตาแบบนี้ไปขัว
อืม
ตัวนี้สิขัวเด้อพี่น้องขัว
ขัวได้ค่ะ
กินสุก
เบิดบ่ ผู้จอยเพิ่นสิขัว แม่ก็เฮ็ดซอยกันเราก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยข้อยก็สิ
หม้อต้มเนี่ยก็ปรุงเรียบร้อย
เอาโน่นๆจะใส่ปลาแดกหรือว่าหม้อต้ม
ใส่ใส่ปลาแดกใส่ครบปลาแดกเกลือเป็นนัว ตัวนี้ใส่โคนบ่ได้ใส่เพีย แซ่บแล้วตัวนี้
โอ้ยขัวแห้งแซ่บ
ขัวพี่น้องขัวให้ไม่แต่แซ่บ เอาห้วยน้ำ
มัดนำ
เบิกเขาก่อนบาดนึง ป้าพี่น้องมาเพียตอน
มันนัว
ยามมะแรง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวยามมะแรงไปวับจม มักเล่นไม้เอ๊ะสันแม่
เดี๋ยวต้องใส่ หางอีเมียบ่
มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อ ไปได้หนึ่ง
ใส่ผักหอม
ใส่ได้ตอนขัว
อะไรป่าลวก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตัวตัวซุปมันก็แซ่บอีกแบบนึง
เออเอาไป
มา
ได้เว้ย
อ่ะ อ่ะถูกนัว
มันของของมันสดมันก็ชอบ
ไม่ใช่ไอ้นี่บ่สุดสุดนี่บ่สุด
เรื่องพริกอยากกัด แม่ว่ากินดิบบ่
อยากรู้สึกอ่ะ
กินอยู่เด้อดิบนี่ก็ได้
เผ็ด
โอ้ย
กินกับมันแม่ไม่เผ็ด
แต่กี้เขามากินดิบ ก็ชอบกินแบบ
บ่ เนื้อต้มซุป
ให้คู่ไปกินเล็บบ่
กิน ไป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  มากินมาขอเลือกอืม
แบบนะ
ไปบอกเปลี่ยนเผ็ดๆเนาะ
มื้ออื่นจังหันเอาดิบหรือเอาสุกไหม ดิบกับท่านใส่หอม
กูจูฟ้าดู
เพื่อนนะ
ไม่ใช่ อิ่มอ่ะ
เข็ด
พี่กินไหมค่ะ
เนี่ยกินข้าวเลยน่ากินข้าว
ป๊อบ ดูเนี่ย
พักมันจำเสีย
อยากพวกผมให้
ไม่ไผ่
พอแล้วพอแล้ว
เออ
ไปอยู่น้ำหนองไป
พอแล้ว
เขาปลูกกับพี่กาย
เออเออ
กว่าปลูกขึ้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
เขาบ่ได้ค่อยกินมาจาก กระจาย
เขาปลูกก่อน
ตก เออ
เขาปลูกก่อนเงาะมาหายบาง ปีนี้อืม
เอาเบียร์อันบ่
อืม มาจะร้อนแก้ว เขามาจากประเทศจะเจ็บ ดอกกระเดียน
ไปว่าจะกู้กับใหม่
ก็อื่นพักมันมา
ใครวะ
พักมา เอาเออ พักมาพักไป
ไม่ใช่เขาขายเนาะ หากันดี
มันแซ่บพักมัน มันมัน
บ่ แต่บ่ทำพักกระโดด
แซ่บพักมันกรอบ
บ่ได้เปิดใจกินสักเถื่อ
อืมมันกรอบ
บ่จะ
มันกรอบมันสุกนิดนึง มันมัน
ไปว่ามันจะมาเผ็ดมาเผ็ด หมาของเผ็ดท้องเถื่อ
ผักกับผักธรรมศาสตร์ปลูกเองตามธรรมศาสตร์ ผักข้าวทองผักอีเหลือ
เขาเขาทอดเป็นอย่างจุมันสิรับเนาะ
ช่วงนึงนะ
โอ้
เอามาผืนขึ้นใหม่เนาะ
เข็มอยู่บ้านนี่เนาะเป็นหน้าขึ้นมา
อืม ถอดทางอ่ะ
บนของน้ำงามงาม
มันลามไปเลย
บอนนั้นไม่
น้องอ้วนมากินมดตอนเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้อะไรต่อ
เหรอ กินหน่อยกินหน่อยยังเผ็ดไม่เผ็ด
หมอที่
ตายแล้วมุมันขาดแล้วขาดแล้วมุฮะขาดแล้วฮะ อืม
เนี่ยมันยัง
มันจะหมุนออกมา
ตีนมันสวบขาเอาตีนออกจากมุกนะฮะมุกสิขาด
เออ
มันสวบขามุก
ทู
อ่ะอย่างเงี้ยเนาะอะไร
อันนี้ขอเรา
อืมอัพไปเลย
อ่า อะกุย อะกุยอะกุย อะกุย อะกุย
เด็กหน่อยประเด็นยุ่นทางนี่ทางถนนเนี่ยเข้าเหมือน ทางคอนกรีต
บ่เปื้อนเนาะบ่เป็นกลุ่มเป็นเข็ม
หมามันมันสอยเลย
มา ตักบ่เห็น หรือไปซอย ตอนเดียวเอาทำไหม บ่ได้ซอยอันหาบ่เห็นตอนเดียว
สองที่ ยาเฮ้
น้ำเหมือนกินก่อนใช่ไหมเนี่ย จะไปวดวิธีได้เลยเนาะ
เนี่ย
นี่แหละประกอบ
เออ
แล้วก็รุนเคยกินแต่ยังหน่อย เลิกกิน อะไรแซ่บ
ถั่วแก่มันมัน
มือแปะแปะมือแปะแปะมือแปะแปะ
อีพ่อเอาให้พากิน ก่อนก็จิ้วกินได้แล้วแต่กิน
จะไปคู่แล้ว แม่
กินข้าวร้ายอีก งานอ้วนให้กินข้าวร้าย มันได้เฮ็ดเองเมื่อได้เฮ็ดขันเมื่อได้อีว่าเฮ็ดทำที่มาคอยบ่กินไปได้
มือแปะแปะ
ขันเฮ็ดเองกับมือนะเฮ็ดเฮาผัด อย่า
ยา
ขันเฮาบ่เฮ็ดเขายังไง
เคย
อืม คือแบบเวลาเพิ่นเฮ็ดกูอยากมากิน
น้ำน้ำลูก
พอไปเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็แล้วไปเลยเฮา
มือแปะแปะมือแปะแปะ
เอ้ยเนี่ย
มือแปะแปะมือแปะแปะ
มันเป็นนะ
เฮ้ย
พี่ฟักหอมอยู่ทางหมุนแบบ
จะ
หอมดูก่อย
จะกัดว่าเจ้าผิด
มาไปเอามากันในกระเพงเพชรเอา
มือแปะ แปะแปะมือแปะแปะมือแปะแปะ
เวลาพักกระโดนแสบกว่าใบ ใบอันยังมีกลิ่นจังหน่อย
เถอะ อีว่าแม่หนัง
ฮะ
หนังมาอยู่บ่หนัง หนังต้ม
เป็นไง
เอาอีกบ่
เอาอีกบ่
อืม เอาละ มันคือเสียงคนงาน ตึงตึงเลย
เอ้ย อันนี้จะกินหมดเลยนะ
อืมมันไม่เอากินมันก็ได้
พอละ บ๊ายบาย
เพชรก็ยังแซ่บเนาะ
มาสิจากเลิกเลิกเนาะมันสั่งมันหัวแต่แต่ สองโมงแล้วหัวเมื่อดอกก็บ่ได้นอนเด้อ มันหันอยากนอนอยากนอนจน หัวเมื่อมาเบนตายังอยู่ตาอยู่โทรศัพท์ก็บ่ได้ปิด หลับเอง จักหลับมาไง
กินข้าวแล้วพี่น้อง ป้ากลมแสบตัวนี้ กินกระบอกบีบโบเบิดกะสิใส่หมูมันนี่เดี๋ยวหมูมันยังเหลือตัวนี้จงจังหันกระต่าง ตัวนี้กระต่าง เอาเข้าตู้ไว้ ป่นกบมือเสาว่าจงให้น้องอันเขาสะทือไปหน้าดีเด้เด้มื้อนี้กินข้าวกับทอดไข่อยู่นะ แต่บัดสิเอาเข้าตู้เย็นไป ตัวขัวเนื้อนิดเดียวแล้วก็ต้มเนื้อสองตอนให้สมซักสำกับหนามันหมักกินใหม่กินมันก็ได้นะคนเดียวกินกับอีแม่นะอีแม่กินน้อยเดียว
กูว่ามันเบิดจริงๆอะ
ว่า
นึกมาหากูสามผ่าน
แน่เขาว่าจะมากินให้เขากินมันก็ได้นะเพราะว่าอยู่พี่เด้อเห็นไหม สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้อง หาดังเผื่อดังบ่วงกันมาเนี่ย จบคลิปแต่เด้อขอบคุณขอบใจพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมได้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า เกลือสมซักแล้วก็หาดังเผื่อดังบ่วงกันเด้อบาทเนี่ย